สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีเล่นเกมได้เงินจริงเกมละ1บาทมาให้ทุกคนดูครับ ซึ่งวันนี้เราจะมีด้วยกัน2เกมนะครับ ทั้ง2เกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้คลิปเนาะ สะดวกตรงไหนก็สามารถไปโหลดได้ครับ มีวันนี้มีด้วยกัน2แอปนะครับผมสามารถถอนได้2บาทเองรวมกันเนาะ พอถอนได้แล้วปั๊บ ให้กดลบทิ้งเลยนะครับ ที่เหลือมันไม่ได้จริงนะ มันได้จริงแค่1บาทนะครับ ส่วนถ้าใครไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่าสุ่มจ่ายนะ ได้จริงแค่1บาทครับ ส่วนที่เหลือไม่ต้องไปเอามันลบทิ้งได้เลย โอเค เราเข้ามาที่เกมแรกผม เกมบูมเงินนะ พอเขาให้เรากดตรงนี้ปุ๊บ พอเรากดไปแล้วปั๊บ เราจะได้รับเหรียญมา 1,500 ผม ก็เหมือนกับแอปอื่นๆอ่ะ เหมือนกับเกมอื่นๆที่ผมเคยรีวิวมา ก็จะได้เหรียญ 1,500 ครับ หลังจากนั้น ก็สามารถเอาเหรียญ 1,500 เนี่ยไปถอน1บาทได้นะครับ จากนั้นเรากดคำว่าถอนเงินนะครับ แล้วเรากดคำว่าถัดไป จากนั้นเขาจะให้เราใส่เลข TrueMoney Wallet เนาะ แล้วก็ใส่เลข TrueMoney Wallet ลงไป ก็คือเบอร์โทร พอเราใส่เบอร์ TrueMoney Wallet เสร็จแล้ว ให้กดบันทึก หลังจากนั้นเขาจะให้เราใส่รหัสโค้ดครับผม 4 ตัวเนาะ ก็ใส่ตามที่ทุกคนเห็นนะครับ ของผมเป็น 8926 แต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะ จากนั้นก็กดตกลงนะครับ แล้วกดสมัคร กดสมัครเสร็จแล้วเขาจะให้เราดูโฆษณา1ครั้ง พอดูโฆษณาจบเราก็จะสามารถกดถอนเงิน1บาทได้นะครับ โอเค กดดูโฆษณาเลย พอเราดูโฆษณาเสร็จแล้วนะครับผม ก็ บางคนอาจจะเห็นหน้าจอดำๆ ไม่ใช่บางคนดิ ก็คือน่าจะเห็นหน้าจอดำนะครับ ซึ่งบางส่วนของเกมนี้จะไม่สามารถอัดหน้าจอหรือไม่สามารถแคปหน้าจอได้นะ ผมก็เลยจะเห็นเป็นสีดำๆนะ ก็จะอธิบายให้ทุกคนเห็นภาพเนาะ ก็คือถอนได้จริงแค่1บาท ลบทิ้งเลยหลังจากนั้น โอเค แล้วก็กดถอนเงินไป จากนั้นเราก็กดสมัครนะผม สามารถแก้ไขได้นะ แล้วเรากดถอนเงินเสร็จแล้วปั๊บ เราก็รอไม่ถึงนาทีทุกคน เนี่ย มันจะให้ดู นี่ผมเขาบอกว่าชำระสำเร็จแล้ว ถ้าทุกคนเห็นว่า นี่ทุกคนอาจจะเห็นข้างบนนะ แต่ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ ก็คือมันจะขึ้นว่าล้มเหลว อันนี้คือผมถอนไปแล้วนะครับ หนึ่งบัญชี TrueMoney Wallet สามารถถอนได้1ครั้งนะครับ สามารถถอนได้1ครั้ง1บาท เดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการถอนใน TrueMoney Wallet ทีหลังนะครับ ผมไอเกมแรกนะ เกมบูมเงินนะครับผม ผมถอนไปเมื่อวันที่ 8 เดือน 7 นะครับ วันที่ 8 เดือน 7 นะ 2025 วันที่ 8 เดือน 7 นะครับ ไปกันที่เกมต่อไปกันเลย ต่อมาเกมนี้นะครับผม เกมนี้มันชื่ออะไรไม่รู้ แต่มันลงท้ายด้วย 7777 นะครับ ก็คือเกมนี้ ถอนได้1บาทเหมือนกัน พอถอนได้1บาทแล้วกดลบทิ้งเลยนะครับ ถอนเข้า TrueMoney Wallet เนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งทั้งชื่อเกม แล้วก็ทิ้งทั้งลิงก์เกมไว้ที่ใต้คลิป แล้วก็ตรงคอมเมนต์นะ แล้วแต่สะดวกนะครับ โอเค พอเราเข้ามาในเกมนี้แล้ว ก็ให้เรากดคำว่า spin นะครับ แล้วก็กดไป พอกดคำว่า spin แล้ว เราก็จะได้รับมา แสน จะรับมา120,000นะครับ แล้วเรากดไปที่นี้ เขาบอกว่าต้องใช้ 10 เหรียญนะ ถึงจะถอน 1 บาทได้ โอเค จากนั้นก็กดเงินออก แล้วกดถัดไป จากนั้นให้ใส่เบอร์ TrueMoney ของเรา พอเราใส่เบอร์ TrueMoney เสร็จแล้วให้กดบันทึกนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่รหัสเหมือนเดิมนะ 4 ตัว 5444 ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ กดตกลงไป กดส่ง หลังจากนั้นก็กดสมัครนะครับ โอเค แล้วเขาก็จะให้เราดูโฆษณา 1 ครั้ง เพื่อทำการยืนยันการถอนเนาะ ถอนได้จริงแค่ 1 บาทนะครับ ที่เหลือไม่ต้องไปเชื่อมัน แล้วก็ลบทิ้งได้เลย โอเค ปึ๊บ พอเราดูโฆษณาเสร็จแล้ว พอเราดูโฆษณาเสร็จแล้ว เราให้กดคำว่าเงินสดออก หลังจากนั้นเราก็กดสมัครอีกรอบหนึ่ง อันบนสุดเขาจะบอกว่าถอนไม่สำเร็จนะ เพราะว่า1บัญชี TrueMoney Wallet สามารถถอนได้ 1 ครั้งนะครับ ก็คือ 1 เบอร์เนาะ ผมถอนในเมื่อวันที่ 3 เดือน 7 นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูประวัติการถอน TrueMoney Wallet กันเลยว่า นี่คือประวัติการถอนในแอปแรกนะครับ นี่ 1 บาทนะผมในวันที่ 3 กรกฎาคม 68 เห็นไหม เวลา 3 ทุ่มนะนี่คือแอปแรกครับ ไปกันที่แอปต่อไปครับ ต่อไปแอปที่ 2 นะครับผม ถอนในเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 เนาะ เวลา 9 โมงนะครับ 1 บาทเช่นกัน พอผมถอน2อันนี้เสร็จแล้วปั๊บ ผมก็กดลบทิ้งเลยนะครับ แต่ว่าที่ผมเก็บจริงๆมันก็ไม่ใช่กดลบทิ้งเลย ผมเก็บเอาไว้เพื่อรีวิวให้ทุกคนดูเฉยๆแล้วหลังจากนี้ หลังจากผมลงคลิปไปแล้ว ผมก็จะลบทิ้งแล้วนะครับ เพราะว่าที่เหลือมันไม่ได้จริงนะ ได้จริงแค่ 1 บาทนะครับ โอเค แล้วก็ได้วันนี้ก็ได้มา 2 บาทนี่เอง คลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณครับ ดูซิว่าคลิปหน้าผมจะมีเกมมาแจก 1 บาทอีกกี่เกม ไป 1 บาทมีค่านะครับผม อย่างเช่นถ้าคุณมีเกม 1 บาท 100 เกมเนี้ย คุณก็ได้แล้ว 100 บาท ซึ่งผมเคยเล่นเกม 1 บาทได้ 100 บาทมาแล้วนะ เพราะว่าผมเมื่อก่อนโอ้โห เมื่อก่อนเกม 1 บาทเยอะมาก เมื่อก่อนเกม 1 บาทเยอะมาก 100 เกมก็ได้ 100 บาทอะบอกเลย แล้วไม่ใช่ว่าบางเกมมันได้ 1 บาทนะ บางเกมก็ได้ 3 บาท บางเกมก็ได้ 5 บาท สะสมไปเรื่อยๆจนได้ 100 บาท ขอบคุณครับ